เลย นะคะ ตอนนี้น้อง หังมุกกับน้ำว้าเดินทางมาถึงกาฬสินธุ์แล้วนะคะ หลับปุ๋ยเลยนะคะ ต้องคุยนะคะ เมื่อกี้ไลฟ์หลุดไปนะคะ เพิ่งไลฟ์ได้แป๊บเดียวเองนะคะ หลุดไปเฉยเลยนะคะ หลุดไปเฉยเลย นี่ก็หลับปุ๋ยเลยนะคะ น่าจะหลับตลอดการเดินทาง นอกจากว่าจะปวดฉี่นะคะ ถึงจะได้
ใช่ เราโอ้โห
ลุกมานะคะ ส่ <laughs> วนเจ้า
ตาย
น้ำว้านะคะ กระโดดลงไปนอนข้างล่างแล้วนะคะ นี่ ไหนกระโดดลงไปข้างล่าง นี่ค่ะ สักพักก็จะขึ้นมานะคะก็อยู่กับตุ๊กตาเขา <laughs> รองเท้าไม่อ่อน นี่นะคะ ตุ๊กตาให้ นี่นะคะ เนี่ย นะคะ นี่ก็
พูดเลยเกิดเรา
หักมุกนะคะ
ตลาดเลิกเงาดี
นะคะโอ้ยมาลุกมา
กันนะ
เจอไฟแดงละ
พอที่ทำ
เจอไฟแดงละ
ฟังแล้ว
นะคะ
เยอะตอนนี้ในคืน
ไลฟ์หลุดเลย เมื่อกี้พี่ FC กำลังดูหนูอยู่ หลุดไปเลย นะคะ
อุตสาห์เขา
ได้หลับนะ
ผมนึกอุตสาห์มากนะคือ
หลับปุ๋ยเลยนะคะหลับปุ๋ยเลยนะคะ
ตามอันกู้อันเออครั้งนะ
เมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยนะคะไลฟ์หลุดไป
នឹង មាន អញ ជា ឧស្សាហ៍ អូ
นะคะ
ពីគ្រប់ត្រូវមេเด้อ มาระทาที่น้องจ้อ
เอ๊ะนะคะ
ที่ไหนจ้อ ยังแม่อันจะอยู่
นี่นะคะกำลังเดินทางนะคะ
เนาะ
เดินทางอยู่
ที่
เดินทางอยู่นะคะ
ช่วยตักข้าวแม่ก่อน
โอ้ย ส่วน หักมุกนะคะ นี่หลับปุ๋ยเลยข้างล่างนะคะ
นี่เขาก็
นอนข้างบนเสร็จแล้วก็ลงมาข้างล่างนะคะ
ดู ก่อนจะกินทูกินเบี้ย
แบบว่าตรงนี้พื้นที่กว้าง
ให้ไปเคลียร์
ลงมานอนนะคะเนี่ยลงมานอน
ลงปี วงเตะขา
นะคะ ลงมานอนข้างล่างนะคะ
เนาะ
นี
บอกให้ไปช่วยตักข้าว
่ นะคะ <laughs> หลับ หลับ หลับปุ้ยเลย นอนตลอดทางนะคะ นี่นอนตลอดทางเลย
ขึ้นเป็นด้วยนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี PFC ทุกท่านนะคะ วันนี้ กล้วยหักมุกกับน้ำว้านะคะกำลังเดินทางไปหาแม่ใหม่นะ
ขึ้นแล้วพูดแล้ว
เลยสมควร
คะ เดินทางไปหาแม่ใหม่
โย ถึง
ลงไปฉี่2รอบแล้วนะคะ ลงไปฉี่2รอบแล้ว เมื่อกี้แม่ออยก็ลงไปทานข้าวนะคะ ไปทานข้าวส้มตำ <laughs> ส้มตำไก่ย่างนะคะ อร่อยมากๆเลย แล้วก็พาน้องลงไปด้วยนะคะ ไปด้วย แล้วก็ เหมือนลูกอ่อนเลยค่ะ เหมือนลูกอ่อนเลย ไม่กล้าปล่อย นะคะ นอนหลับกัน
บัว
<laughs> นอนอยู่บนตักนะคะ บนตักตลอดเลย
นี่
อันนี้เจ้าหักมุกนะคะ หักมุกนอนอยู่นะคะ หักมุกนอนอยู่ อุ๊บอุ๊ยเดี๋ยวเปลี่ยนท่าก่อนลูกอู้หลับปุ๋ยเลยเดี๋ยว
ประมาณ 20
ปุ๋ยเลย หลับปุ๋ยเลย <laughs> หลับนะคะหลับไม่รู้เรื่องเลย
25
<laughs> หลับไม่รู้เรื่องเลย มาลูกมาเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวแม่เปลี่ยนท่าก่อน นะคะ นี่หลับ ปุ๋ยเลยนะคะกำลังเดินทางไปนะคะ มาถึงองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์แล้ว นะคะ เหมือนลูกน้อยเลย เหมือนลูกน้อยเลย อ่ะ ว่าไงลูกหักนะว่าไงลูกหักมุกมาหนูจะขึ้นมาไหม หนูจะขึ้นมาไหม มาขึ้นมาไหมลูก มา นอนนั้นสบาย นอนตรงนั้นสบายมีคิตตี้ของเขามาด้วยนะคะนี่น้องไม่เมารถนะคะน้องปกติไม่เมารถนะ น้องไม่เมารถ ก็นอนตรงนี้เขาสบายนะคะเพราะว่าแม่ออยจะผูกผ้าให้เขานะคะแล้วก็มีคิตตี้อึ๊บ อ่ะลูกมา นอนดีๆคิตตี้หนู อึ๊บอึ๊บอึ๊บตรงนี้ลูก
โอ้ ก็จะ
เนี่ยค่ะแป๊บนึงเอ้ย
เพื่อน
นอนสบายแม่ออยวางขาไม่ได้เลย นะคะแม่ออยวางขาไม่ได้เลย หลับสบายเลย
เปลี่ยนได้ไง
ไม่ยอมหลับ สลับกันนะคะ ส่วนเจ้านี่ นะคะนี่ ส่วนเจ้านี่หลับ แม่สวัสดีค่ะน้องเก่งจังเก่งมากเลยค่ะเก่งมากเลยไม่เมารถด้วยนะคะไม่เมารถด้วยแล้วก็หลับนะคะหลับตลอดเลย นะคะตลอดเลยนะ นี่หลับปุ้ยเลยนะคะหลับปุ้ยเลย กินอาหารได้ปกตินะคะ ก็กินตั้งแต่ออกจากบ้านนะคะตอนแรกว่าจะยังไม่ให้กินนะคะกลัวน้องอ้วกอยู่บนรถนะคะแต่ว่าอ้วกนะคะน้องไม่อ้วกน้องก็กินได้ปกติแล้วก็ พานั่งรถมานะคะนั่งรถมา พานั่งรถมาแล้วก็ มาได้สักพักหนึ่งก็ให้กินนมนะคะ ให้กินนม นมเสร็จแล้วก็
ด่างด้วย
พอให้กินนมเสร็จแล้วก็กินอาหารนิดหน่อยนะคะ
ตั้งแต่ตัวเองใช่ไหมชอบเรียนดัง
กินมากไม่ได้นะคะกลัวกนะคะ พอเขากินเสร็จแล้วเขาก็จะนอน อึ๊บนี่ <laughs> อุ๊ยรัดหัวหนูอะลูก <chuckles> เออดูหลับนะคะหลับไม่รู้เลย
ไอ้เศร้าไม่ไป
หลับไม่รู้เรื่องเลยแม่ออยขยับตัวยาก
ไม่สอบ
ขยับตัว
จะไป
นะคะนี่กำลัง <chuckles> แม่ออยรักทุกตัวเลยรักค่ะรักมากเลย แต่ ก็อยากให้น้องไปอยู่
นอนไม่ใช่
ที่สบายนะคะ ที่สบายและพื้นที่กว้างๆ
ไป มา
และอย่างหนึ่งเราเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเรา
แล้ว มันก็หมดแล้ว
คุยกันแล้วนะคะว่า พี่เขาอยากจะดูแลน้องนะคะ